ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนชุมแพพิทยาคม สถาบันการศึกษาที่มุ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม จัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน โดยมีนายอดุลอิงแก้ว เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวอรณีอิ่มเสถียร เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนชุมแพพิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนชุมแพพิทยาคมของเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนหลักสูตรของโรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และคุณธรรมจริยธรรม โดยเฉพาะการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น ข้าวทับทิมชุมแพ เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน พร้อมทางพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลง นอกจากการเรียนการสอนที่เข้มข้น โรงเรียนยังส่งเสริมกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย โดยเฉพาะการเรียนรู้ทักษะอาชีพผ่านหลักสูตรท้องถิ่น ข้าวทับทิมชุมแพที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ครบวงจร ตั้งแต่การปลูก การแปรรูปไปจนถึงการขาย สร้างรายได้ระหว่างเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เป้าหมายวัตถุประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่ง นักเรียนผ่านการประเมินผลการเรียนรู้และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของหลักสูตรท้องถิ่นข้าวทับทิมชุมแพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเสริมสร้างทักษะอาชีพของนักเรียน สอง นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมอาชีพในท้องถิ่นและการพัฒนาตนเองให้มีทักษะด้านอาชีพ สาม ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องราวของชุมชน ท้องถิ่น ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมในชีวิตจริงของตนเอง สี่ ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความซาบซึ้ง รักและผูกพันกับท้องถิ่น มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่น ห้า นักเรียนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การดำเนินการกระบวนการใช้หลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนและครูร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการข้าวทับทิมชุมแพ ตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพ การวัดและประเมินผล การประเมินผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินความพึงพอใจจากการเข้าร่วมกิจกรรม การประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ การถอดบทเรียน การปรับปรุงแก้ไขและสะท้อนผล ผู้เรียนสามารถเสริมสร้างทักษะอาชีพของนักเรียนทุกระดับได้อย่างแท้จริง เน้นให้ผู้เรียนได้สืบค้นและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เชื่อมโยงกับทุกรายวิชาและทุกระดับ ทำให้ผู้เรียนมองเห็นภาพ สามารถนำความรู้ไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ในอนาคต นิเทศการใช้หลักสูตร นำผลการประเมินมาวางแผนพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง
ความสำเร็จและรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันกีฬาเปตอง ประเภททีมชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับมัธยมศึกษาจังหวัดขอนแก่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้ สอง ตัว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ในการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ หก โรงเรียนชุมแพพิทยาคม ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้รับคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ศิษย์เก่าของเราประสบความสำเร็จในหลากหลายสาขา และได้รับการคัดเลือกศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาดังนี้ คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์ คณะครุศาสตร์ สาขาช่างยนต์ สาขาช่างโยธา สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาการบัญชีและการจัดการ โรงเรียนชุมแพพิทยาคม พร้อมต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ครอบครัวของเรา เพื่อร่วมสร้างอนาคตที่สดใสไปด้วยกัน ตามคติพจน์มองไกล ใฝ่ดี มีวินัย